ผีในโรงเรียนซองอัน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนซองอัน ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆของเกาหลีใต้ใกล้กับเมืองซูวอน โรงเรียนนี้มีอายุมากกว่า 70 ปี และเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในด้านการศึกษาที่เข้มงวด แต่มีเรื่องราวหนึ่งที่กลายเป็นตำนานผี ที่นักเรียนรุ่นหลังต่างเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่แปลกประหลาด เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่นักเรียนหญิงคนหนึ่ง ได้หายตัวไปในช่วงปี 1990 เธอเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง และมักจะมาห้องเรียนก่อนเวลาเสมอเพื่อทบทวนบทเรียน แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ แต่นักเรียนสาวคนนี้ก็ไม่เคยเชื่อจนกระทั่งวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง หลังจากที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพิเศษเสร็จ นักเรียนสาวคนนี้ถูกพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายที่ห้องเรียนชั้นสอง หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเธออีกเลยในโรงเรียน ร่างของเธอไม่เคยถูกพบ และไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน ต่อมาเมื่อมีการสอบสวน เรื่องราวแปลกๆก็เริ่มเปิดเผยว่าหลังจากที่เธอหายตัวไป ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดในโรงเรียนหลายครั้ง จนทำให้กลายเป็นที่มาของตำนานผีที่เล่าขานกันต่อๆมา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังการหายตัว นักเรียนที่เรียนในห้องเดียวกัน เริ่มเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนที่เธอหายไป บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเรียนดังขึ้นในช่วงกลางดึก แม้ว่าจะไม่พบใครยืนอยู่ข้างหน้าเมื่อเปิดประตู จากนั้นพวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเย็นเฉียบในบางห้องเรียน โดยเฉพาะห้องเรียนที่เธอหายตัวไป นักเรียนที่เข้าไปเรียนในห้องนี้มักจะบ่นว่า รู้สึกเหมือนมีคนยืนมองอยู่ข้างหลังแม้ว่า ในห้องจะไม่มีใครอยู่ หลายคนเล่าถึงการเห็นเงาคล้ายกับนักเรียนสาวคนนี้ ยืนอยู่ในห้องเรียนในช่วงกลางคืนโดยไม่มีใบหน้า แต่สามารถเห็นเงาของเสื้อผ้าและทรงผมของเธอ ที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว เหตุการณ์สุดหลอนที่ทำให้โรงเรียนซองอัน กลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วเกาหลีเกิดขึ้น เมื่อมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ มาจากห้องน้ำหญิงในช่วงกลางคืน พวกเขาเดินตามเสียงไปจนถึงห้องน้ำที่เคยเป็นสถานที่ที่นักเรียนสาวหายตัวไป และเมื่อลองเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป พวกเขากลับพบว่าห้องน้ำว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ ต่อมาในช่วงกลางคืนที่นักเรียนบางคน ต้องมานั่งทบทวนบทเรียนพิเศษหลังเลิกเรียน พวกเขาบอกว่าได้ยินเสียงประตูห้องเรียนเปิดและปิดเอง ขณะที่ไม่มีใครอยู่ภายในห้องนั้น พวกเขากลับเห็นร่างของนักเรียนสาวที่หายไปยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง แต่เมื่อพวกเขาหันไปมองอีกครั้งก็ไม่เห็นอะไร เมื่อเรื่องราวนี้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านใกล้เคียง หลายคนเริ่มเข้ามาค้นหาคำตอบ เกี่ยวกับการหายตัวไปของนักเรียนสาวคนนี้ รวมถึงการเกิดเหตุการณ์ประหลาดในโรงเรียน มีการเชิญนักบวชและหมอดูมาช่วยพิสูจน์ว่า ที่โรงเรียนนี้มีอะไรแปลกๆ หรือไม่ นักบวชคนหนึ่งที่เข้ามาตรวจสอบในช่วงกลางคืนบอกว่า โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่มีเหตุการณ์รุนแรงในอดีต ในช่วงสงครามเกาหลีโรงเรียนนี้เคยถูกใช้เป็น สถานที่เก็บตัวนักโทษ และมีหลายคนที่ถูกทรมานและฆ่า ในพื้นที่ใกล้ห้องเรียนที่นักเรียนสาวหายไป หลังจากการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ ก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในโรงเรียนซองอันอีก แต่จนถึงทุกวันนี้นักเรียนในโรงเรียน ก็ยังคงเล่าขานเรื่องราวของผีสาวคนนี้กันต่อไป หลายปีหลังจากที่นักเรียนสาวหายตัวไป โรงเรียนซองอันก็ถูกปิดลงโดยไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจน ว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ แต่ยังมีหลายคน ที่บอกเล่าเรื่องราวของวิญญาณในโรงเรียนนี้ไปทั่วเมือง แม้ว่าโรงเรียนจะปิดไปแล้ว แต่ในคืนที่มีหมอกหนา หรือวันที่ฝนตกหนัก นักเรียนบางคนที่เคยเรียนที่นั่นยังคงบอกว่า ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาภายในห้องเรียนที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น เรื่องนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในตำนานผีสิงในโรงเรียน ที่โด่งดังในเกาหลีใต้ แม้ว่าเวลาอาจจะผ่านไปหลายปี แต่เรื่องราวของผีในโรงเรียนซองอันยังคงถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้